ดู นี่สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรห้าบานาเจ้ามาเก็บเห็ดอีกเช่นเคยเจ้าพี่น้อง อุ้ยดูมาละ เห็ดขมิ้นเจ้าในเห็ดมันปูน่ะป้าเดี๋ยวป้าพอเห็ดก่อนเพ่งหันเจ้าเด้อเป็นงูเนี่ย เนี่ย นี่นี่นี่พวกนี้ เด้อ โอ้พี่น้องนี่ก็มี เฮ้เจ้า จิ๋ว
เต็ม
นี่แหละ
เต็มดอยนี่
ไปเก็บกันเจ้า ดู
ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
ใช่ อันนี้เอาไปมกเนาะ
ดอกใหญ่อะ
ใช่
ปกติเห็นดอกน้อยเนาะ
นี่มา โอ้ยเนาะ ที่ไหนห้องเฮ็ดอย่างบอกนะเจ้าเนี่ย มันจะบ่มีกีบเนาะ เนี่ย ดูตระกูลเดียวกับเห็ดขอนเห็ดขมิ้นเลย ได้มกละจิ๋ว
มันมีกีบหลังดอกแล้วมันมันก็จะล่างง่าย
แบบนั้น
โชคดีมาเห็นก่อน
ใช่
มันได้ไกลเลยนะเนี่ยรถก็ขึ้นมา
อยู่ข้างทางเจ้า แบบนี้เนาะ เห็ดนี่เป็นตระกูลเดียวกับเห็ดขอนนะเจ้า นี่ กินก็คือเห็ดขมิ้นทั่วไปเลย ให้ตัดเลยเนอะ มันเหนียว อ่ะมันจะขาดเจาะ ค่ะ ดูหลังนี่หลังนี่ อืม พี่เจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่นี้จ้ะ เกือบเลยแล้วเจ้า นี่เจ้า อืม เดี๋ยวกัน แค่นี้ โอ้ยเจ้า นี่ โอ้ ตายไปไหมเจ้า
โอ้ดอกใหญ่
เนาะ
อยู่ใต้ใบไม้ดอกใหญ่สุด ถ้าเอาไปตากแห้งแล้วก็ทอดถ้าจะเนาะ
บางทีเขาก็ไปตากแดดนะจิ๋ว
แม่น
แล้วเวลาเขาจะกินเขาก็เอามาก็มาแช่น้ำนี่แน่
เห็นเห็นที่ประเทศลาวเนาะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดสีดำนะ
โอ้ยนี่กำลังออกเลยนี่เดี๋ยวเนาะ อันนี้อันนี้เป็นเห็ดอย่างเห็ดดอกหมอกนะเจ้า เห็ดดอกหมอกเล็กคล้ายๆเคียงกันเห็ดมันปูเนี่ยทางลาเมกิ ที่กำลังออกก็มีเนี่ย เฮ้ย นี่เห็ดช่อเลยจิ้วตรงนี้ เนาะ
ว้า
เต็ง
นี่หมดแต่นะต้องหาดีๆ
เจ้า อันนี้เขาเก็บตีเขาหันอยู่นะเจ้า ตีสายตามันถึงเนาะ โอ้โห เกือบไป อันนี้ดอกนี่มันเน่าเนาะ ที่อื่นห้องเฮ็ดอย่างคอมเมนต์บอกนะเจ้า แต่เฮ็ดนี่เอาไปมกเด้อ นี่เป็นช่อเลยอะ ยายมอนห้องเฮ็ดดอกหมอกนะเจ้าเฮ็ดเนี่ย ดอก โอ้ดอกเนาะ ข้างทางเจ้านี่ ผลงานทำ เห็ดมันปูเนาะ หรือว่าเห็ดอย่างเจ้าไปน้องห้องเห็ดอะไรอย่างเด้อนี่ มันตะน่าจะตระกูลเดียวกับหมูเห็ดปะการังนะจ๊ะหรือว่าเห็ดนันไผ่เห็ดอย่างเงี้ยที่มันอยู่กับ มันตระกูลเดียวกับเห็ดโคนนั่น เนี่ย นี่ ได้มกหนึ่งเจ้า เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าขอฝากคลิปไปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมให้จนถึงท้ายคลิปนะเจ้าคลิปนี้ให้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ได้มกแล้วได้มกแล้วอยู่ข้างทางเลยเจ้าไปเห็นใส่ ไปกลับ